สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced วี อาร์ Leo ไทยประกันชีวิต เจ๊หันยะลา ชาวบ้านที่เดิมมีอาชีพเป็นกรรมกร พัฒนาตนเองจนกลายมาเป็นนักคิดได้จากการอ่านหนังสือ ในช่วงนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเจ๊หันได้นำความคิดต่อยอดจากการอ่านหนังสือ พัฒนาจนเกิดกลายเป็นโครงการเยอะแยะมากมาย และทำให้เกิดอาชีพหลากหลายอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชนได้อย่างไรกันบ้างครับ สลามอะลัยกุม
อะลัยกุมสลาม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอแนะนำเลยนะว่าคนนี้คือประธานกลุ่มระดับตำบล
สวัสดีครับ
คือ เป็นคนจีนนะไม่ใช่คนอิสลามนะก็คือคนนี้
จริงเปล่า น่ารักมากเลย หมายความว่าทุกคนเนี่ยเป็นมุสลิม
ใช่
แต่พี่ที่เป็นประธานเนี่ย
เป็น
เป็นคนพุทธ
พุทธอ่า
อ๋อ
นี่คนคนนี้ก็พุทธ
คนพุทธ อ๋อโอ้
อ่า
น่ารักจังเลยนี่ชอบภาพนี้
เนี่ยเราจะได้เห็นว่าการอยู่ร่วมกัน
เออ อยู่ร่วมกัน
ระหว่างพุทธกับมุสลิม
คุณเจ๊หันเขามาทำอะไรที่นี่
ก็คือประธาน
หมายถึงเจ๊หันก็เป็นประธานกลุ่มสวัสดิการชุมชน แล้วเขาบอกให้เราทำอะไร
ก็ให้รวมกลุ่มกันกลุ่มแม่บ้านเพื่อว่าจะได้กลุ่มแม่บ้านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้มีรายได้เสริมช่วยจุนเจือครอบครัว
ใช้ได้ไหมฮะ
ใช่ได้ค่ะ
ไหนลองหิ้วสิสวยไหม
สวยดิอ่าลองลองดูเห็นไหมอย่างนี้ไหม
สวยไหม
สวยไหมสวยเห็นไหมเขาบอกว่าสวย
อืมหมายถึงบังหรือกระเป๋า
กระเป๋าดิอ่าอย่าบอกว่าบางสวย
อ๋อ อย่างอันเนี้ยได้จากการอ่านหนังสืออะไร
ก็อ่านหนังสือเรื่องการเก็บจัดสารอ่านแล้วก็คิดเราคิดว่าวัตถุดิบในบ้านเนี่ย เช่นมันมีอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นพลาสติก แต่ราคาของมันเนี่ย
เกือบสี่ร้อยบาท
ใช่
ตอนทำแรกๆเนี่ยคนเขาเชื่อบังไหมบังมีวิธีการยังไงไปบอกให้เขาทำอ่ะเพราะว่าตอนแรกๆผมจำได้ที่บังบอกว่าตอนที่บังจะไปรับซื้อกะลามะพร้าวคนก็ยังหาว่าบังบ้าอยู่เลยเออแล้วคนไหนเขาจะมาเชื่อบังได้ไงว่าบังบอกให้ทำอะไร
อืม บ้าอ่า ก็ทำดูที่ครอบตัวเองก่อนครอบบ้านเองก่อนว่าเออมันสวยดีสวยดีถ้าใครมาเห็นถ้าเขาถามซื้อขายก็ขายเลย
อ๋อหมายถึงทำฝาชีเองที่บ้านก่อน
เออ ที่บ้านก่อนขายปุ๊บเขาก็คิดเลยต่อเลยว่าเออถ้าเราทำอย่างนี้
มันเกิดอะไรได้
เกิดรายได้แน่เขาก็เริ่มทำ ทำแล้วก็ ในความรู้สึกของเราเราก็ขยายกับชุมชนชุมชนก็ได้ต่อยอดกับชุมชนเอง
เดิมก่อนที่จะมาทำจักสานกันทำอะไรกันครับ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานแล้วพอมาทำจักสานตามที่บางบอกแล้วมันดีไหมส่งผลยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้อย่างที่ รู้รู้กันอยู่แล้วเศรษฐกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะยางปาล์มมันก็ราคามันก็ลดลงแล้วก็เกิดการแห้งแล้งอาจจะทำสวนผักรายได้ก็ไม่ดีก็เลยได้มารวมกลุ่มกันทำตรงนี้ก็มีรายได้จุนเจือตรงนี้ไปด้วย
แต่ผมน่ะอยากได้ว่าในกลุ่มนี้จะตั้งเป็นกองทุนพัฒนาอาชีพของเขาเองคือในการต่อยอดลูกละกี่บาทก็อยู่ที่การตกลงระหว่างในกลุ่มของเขา
ให้เขาได้พัฒนากันเอง
ได้พัฒนากันเองได้ช่วยเหลือกันเอง
สมุดบันทึกการยืมคือหนังสือ
อ่า ใช่
ประจำ
อืม
มัสยิดผู้รับผิดชอบดูแลหนังสือ
เนี่ย
นายเจ๊หันยะลาเจ๊หันมียืมบ้างไหม
ยืมผมยืม
นี่ไงคนแรกเลยเจ๊หันยะลาสิบแปดเดือนสิบสองปีห้าสามนี่คือตั้งแต่เริ่มโครงการเลย
เริ่มต้นเลย
อ่า เรื่อง
เรื่องราวของนาบี พอเปิดไป
ปั๊บมีอีกไหม
มีอีกไหมดูอ่า
นี่ ไหนเจ๊หันยะลาผ่านไปในภายในเดือนเดียวกันครับไม่กี่วันมายืมเรื่อง
ของนบีเหมือนกัน
บันตนาบีผ่านไปอีกเจ๊หันยะลามายืมอีกแล้วเรื่องบันตนาบีคือยืมอยู่เล่มเดียว
อ่า เล่มเดียวอ่านต้องอ่านให้จบ
แสดงว่าหลังจากที่พออ่านหนังสือมันทำให้ บังเนี่ยขยันที่จะอ่านหนังสือเกือบแทบทุกประเภทเลย
ใช่
ทุกแขนงไม่มีแบ่งเลย
ทุกแขนงไม่มีแบ่งมันมีบางจุดจัดสารก็อ่าน
จากสารก็อ่าน การเมืองอ่านไหม
การเมืองก็อ่าน
การศึกษาอ่านไหม
อ่าน
สังคม
อ่านกฎหมายก็ยังอ่านเลย
กฎหมายก็อ่าน
อ่าน
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อ่านไหม
การคำนวณอ่าน
การคำนวณก็อ่าน
อ่าน
วิทยาศาสตร์ก็อ่าน
อ่าน
เมื่อก่อนใช้ชีวิตตามปกติตอนที่ยังไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่าน
อ่าแต่พออ่านปุ๊บแล้วเนี่ยมองทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวก็คิดไปหมด
คิดไปหมด
เออเออ
มันต้องตีโจทย์ของมันตีตีโจทย์คำว่าอ่านเนี่ยเช่นเรามาตีโจทย์เรื่องการจัดสารเนี่ยเป็นปกติอย่างเนี้ยคือราคามันก็แค่หกสิบบาท
เออ อืม
แต่ถ้าเราใส่ลายขึ้นไปใส่ไอเดียขึ้นไปใส่หัวใจของมันขึ้นไปเนี่ย มันเกิดเป็นราคาสูงสุด
งั้นถามถามบังเลยภาพในหัวบังที่บังได้จากการอ่านเนี่ยจินตนาการไว้ว่าชุมชน จากการทำกระเป๋าเขาจะได้อะไรจากตรงนี้
ก็รายได้ในครอบครัวของเขาเอง
อ่า
ความสามัคคีความปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างสัตว์ต่างศาสนาเราก็ได้มาอยู่ร่วมกันเช่นคนพิการก็ยังมีงานทำสร้างให้กับกับตัวเองได้มันต้องมองอย่างนี้มันต้องมองให้ให้มันเห็นภาพ
อ่าเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นบ้าง
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกลุ่มเห็ด
อ่ะ กลุ่มเห็ด
กลุ่มเห็ดที่เขาประสบความสำเร็จไปแล้วตอนนี้ในกลุ่มเห็ดเนี่ยเขามีกองทุนของเขาเอง โดยที่ว่ามีการ
ไม่ต้องพึ่งกองทุนสวัสดิการนี้แล้ว
ไม่ต้องแล้ว
ผมและทีมงานทุกคนได้ฟังสิ่งที่เจ๊หันทำก็เกิดอาการอึ้งกันทุกคนเลยล่ะครับ เพราะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากอดีตคนที่เคยเป็นกรรมกร ปัจจุบันเขาจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองและชุมชนที่มีมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทได้ และสิ่งหนึ่งที่เจ๊หันมักจะพูดกับพวกเราอยู่เสมอ ว่าที่เขามาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะการอ่านหนังสือนั่นเองครับ